คลิปนี้จะมา แชร์วิธีการนำข้อมูล Trade Option จาก CME Group Open Interest นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการเทรด CFD นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย เรา รู้อยู่แล้วว่าการใช้ Heat Map มันทำให้เรารู้ว่าราคาไหนตลาดเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเลยว่าทุกๆ เซลล์ที่มีความเข้มเนี่ยจะอยู่ทุกๆ 50 เหรียญ และ 25 เหรียญนะครับ เราก็จะนำมาพลอตในกราฟ ซึ่งจะได้เป็นแนวต้านหลักและแนวต้านรองในกราฟนะครับ ซึ่งเรามาพลอตแล้วเนี่ยเราก็จะได้ช่วงทุกๆ 25 เหรียญ เป็น 1,000 นะครับ 100 75 50 25 แล้วก็ 00 นะครับ ซึ่งเราก็จะนำมาพลอตในกราฟแบบนี้ แล้วทำไงต่อ เราก็จะมองส่วนของตรงนั้นนะครับ เป็นแนวรับแนวต้าน พอราคาเนี่ยวิ่งจาก จุด ของยกตัวอย่างนะครับ เช่น จุดของ 3,900 นะครับ ขึ้นไป 3,950 นะครับ แล้วขึ้นไปต่อ 3,975 คือพฤติกรรมของทองเนี่ย ในช่วงของ Standard Deviation หรือ 1 SD เนี่ย จะวิ่ง 25 เหรียญนะครับ แล้วแต่ช่วงของ range ในตลาดนั้นๆนะครับ บางช่วงถ้าวิ่งแรงหน่อยก็เป็น 50 เหรียญ แต่ถ้าวิ่ง อาจจะอยู่ในสภาพปกติหน่อยก็จะวิ่ง 25 เหรียญนะครับ ต้องดูข้อมูลจากทาง Wo to Wo อีกทีหนึ่งต้องคอยติดตามตลาดนะครับ ถ้าเราจะมองเป็นแนวรับแนวต้านประกอบกับข้อมูลของในวันนั้นๆนะครับ ว่า ตลาดเนี่ยให้ความสำคัญของราคาไหน และเราจะมองเป็นการเล่นรับต้านเช่นไรนะครับ โดยเราจะไปดูในส่วนของ Wo to Wo อีกทีนึงนะครับ ให้ติดตามในคลิปหน้านะครับ ซึ่ง ในส่วนของ Wo to Wo เนี่ย จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ตลาดปิดก็จะไม่มีข้อมูลให้เราได้ติดตามนะครับ ซึ่งเราจะดู Wo to Wo ได้อย่างไรนะครับ ก็คือเข้าเว็บ CME Group นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วมันน่าจะส่งอีเมลมาให้เรา แล้วเราก็กดเข้าที่อีเมลอีกทีนึง แล้วก็กดที่แว่นตรงนี้นะครับ กดที่ Wo to Wo Expect Range นะครับ ไปเลือกสินค้านะครับ Metal Gold นะครับ รหัสของทองก็จะเป็น GC1 นะครับ ส่วน range เนี่ย ผมจะสอนดู range โดยเราต้องเลือกวันปัจจุบันนะครับ เช่นพรุ่งนี้ วันนี้อาจจะดูไม่ได้ range ของ 1 SD นะครับ จะอยู่ช่วงที่ 43 ดอลลาร์ของทองนะครับ หรือว่า 4,390 จุด แต่ผมให้ตีไปว่า 50 นะครับ เป็นกลมๆว่าเป็น 50 100เป็นค่าประมาณเฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าเปิดวันมาเนี่ย ช่วง 1 SD ถ้าเป็น 25 เหรียญ เราต้องดูที่ว่า World Settle เนี่ยตกที่ราคาไหนนะครับ ต้องประกอบกับในวันนั้นๆอีกทีนะครับ ถ้า World Settle เนี่ยตกอยู่ช่วงที่ ราคา 4,000 นะครับ เส้นโค้งตรงนี้ตกอยู่ที่ราคา 4,000 สมมติเป็น 2025 แล้วกัน ส่วนของ 1 SD เนี่ยทุกๆ 2,500 เหรียญก็จะอยู่ที่ช่วงของ ตรงนี้นะครับ เป็นค่า 1 SD เป็นค่ากลาง ราคาเนี่ยก็จะขยับอยู่ในบริเวณของ 1 SD นะครับ เอา 4,025 เป็น 1 กลาง SD นะครับ ซึ่งข้างบนก็จะมี 25 ข้างล่างก็จะมี 25 ขออภัยนะครับ จะเป็น 43 เหรียญนะครับ หรือว่าตีเป็น 50 เหรียญ ก็คือมีส่วนของข้างบน 50 เหรียญนะครับ และส่วนของข้างล่าง 50 เหรียญ ซึ่งวันจันทร์นี้เนี่ย ถ้าเส้นของ Bull Saturn เนี่ยมาตกอยู่ที่ 2025 และมีแท่งสูงๆนะครับ ที่มีความสนใจของตลาดบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ เราจะโฟกัสให้ราคาเนี่ยคาดหวังให้ไปตรงนั้นนะครับ เช่นเปิดวันมาเนี่ย ความสำคัญของตลาดเนี่ยมีสูงอยู่ที่ราคา 4,050 เนี่ย เราจะโฟกัสให้ราคาคาดหวังให้ราคาเนี่ยขึ้นไปอยู่ในส่วนของ 4,050 นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์และยกตัวอย่างของการเทรดข้อมูล OI นะครับ